สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาร์ลีบ้านะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มารีวิวสินค้านะครับ วันนี้ก็มีสินค้าตัวนี้นะครับ รองเท้าบาสเกตบอล Air Jordan นะครับ รุ่นอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Jordan B Royal นะครับอาจจะเปิดกล่องให้ดูกัน นี่นะครับเบอร์ ยี่สิบสาม นะครับ Jordan B Royal นะครับ ก็สร้างขึ้นนะครับในปี สองพันเจ็ด นะครับผม เดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูเลยนะว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ ตั้งในปี สองพันเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่าใส่ครั้งแรกเนี่ย เป็นรู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นคริสพอลนะครับ เป็นนักบาสของมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนานะครับ ก็เรียกว่าสวยเลยทีเดียวราคาซื้อนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ที่เริ่มสร้างขึ้นมาตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ ก็ สิบเจ็ด ปีมาแล้ว ราคาตอนนี้อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย นะครับ ก็เป็นของคริสพอลนะครับ เป็นนักบาสของ North Carolina นะครับ เล่นให้กับ North Carolina แล้วก็ได้แชมป์ ก็เป็นทีมเดียวกับเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกับที่ไมเคิลจอร์แดนเล่นให้นะครับ ก็ตัวรองเท้านะครับ ก็จะเป็นบางคนเขาบอกว่าจะเป็นการผสมผสานนะครับ ระหว่าง Air Jordan หก กับ Air Jordan สิบเอ็ด นะครับ ก็ลองดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหนังแก้วนะครับ ตัวนี้จะเหมือนกับ Air Jordan เก้า นะครับ ข้างหน้านี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ เป็น layer แล้วก็มีอ่าสกรีนนะครับ เป็นโลโก้ Air Jordan นะครับ นี่ก็มีโลโก้อีกเหมือนกัน คู่นี้ก็ใส่ดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาที่ inbox ได้นะครับ สามารถหิ้วให้ได้นะ แล้วก็เพราะว่าก็เป็นสมาชิกของ Nike อยู่นะครับ แต่ว่าราคาเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึง แต่รับรองว่าถูกกว่า ห้าพันสองร้อย บาทแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้อ่าเดี๋ยวใครอาจจะไม่เชื่อนี่ดูดูตรงนี้นะครับ นี่ดูราคาตรงนี้เลยนี่ ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ คู่นี้ก็ใส่สบายนะครับ นี่เป็นอ่าข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม นะครับ เป็นเบอร์ที่อ่าไมเคิลจอร์แดนใส่ใช้เล่นบาสเกตบอลอาชีพนะครับ ก็จะมีทั้งส่วนที่เอาไว้ถือหยิบจับนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรูปโดยรอบนะครับ อันนี้เป็นด้าน ด้านนี้นะครับอ่าหรือจะหมุนให้ดูนะครับผม พอดีไม่มีไม่มีแท่นหมุนก็เลย เลยไม่ได้หมุนดูให้ดูรอบ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ น้องๆคนไหนที่ชอบสนใจนะครับ ก็ ติดตามได้นะครับที่ช่อง อ่า YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วก็ สามารถ inbox เข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็มีทั้งไซส์ตั้งแต่ ไซส์ห้าไซส์หกนะครับ ไปจนถึงไซส์สิบสามนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามบาสลีบ้าและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับ มีความสุขกับการเล่นบาสเกตบอลครับทุกคน สวัสดีครับ